สำหรับประเด็นที่2นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ข้อมูลของห้องสมุดกัน หรือเราทำ Data Analytics สำหรับงานห้องสมุดนะครับ เมื่อปี 2018 ครับ ผมได้มีการเขียนบทความหนึ่งในเว็บไซต์ Library Hub นะครับว่า 5 เหตุผลที่ทำไมเราถึงต้องสนใจเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลของห้องสมุดนะครับ มันมีเหตุผลง่ายๆครับ อยู่ 5 เรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับ เรื่องที่ 1 ครับ แนวโน้มของเรื่องของตัว Big Data หรือ Data Science เนี่ยครับ มันกำลังเป็นกระแสและมีความรุนแรงมากขึ้น มันมีคนสนใจเรื่องนี้มากครับ เพราะฉะนั้น ห้องสมุดเราก็ควรจะนำเรื่องนี้มาคิดและทบทวนไปเป็นประเด็นหนึ่งในการทำงานของห้องสมุด เหตุผลที่ 2 ครับ เทคโนโลยีอย่างที่บอกครับว่ามันง่ายขึ้นนะครับ ระบบห้องสมุดมีความสามารถเพิ่มขึ้นครับ ทั้งในเรื่องของการจัดเก็บและการแยกแยะข้อมูลต่างๆ เหตุผลที่ 3 ครับ การทำ Data Analytics นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยครับ อย่างที่บอกครับว่าเรากำลังวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า และการทำ Data Analytics ครับทำให้เราเข้าใจความต้องการของลูกค้า และสามารถทำให้ลูกค้าเนี่ยยืมหนังสือเพิ่มมากขึ้นได้ด้วย เหตุผลที่ 4 ครับ tool ต่างๆ และความสนใจในเรื่อง Data Analytics เนี่ย มันมี tool ให้เราใช้มากขึ้นไปกว่าเดิม คนที่ไม่เขียนโค้ดไม่เป็นครับ ไม่ต้องกลัวเลย ปัจจุบันนี้มีโปรแกรมสำเร็จรูปให้ใช้เยอะมากนะครับ และประเด็นสุดท้ายนะครับ Data Analytics นำไปสู่เรื่องของงานวิจัยต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวงการศึกษาค่อนข้างเยอะมาก Data Analytics คืออะไรนะครับ อย่างแรกสุดเลย กระบวนการการวิเคราะห์ข้อมูลคืออะไร มันคืออย่างนี้ครับ Data Analytics คือการนำข้อมูลที่เป็น raw data หรือข้อมูลดิบอะครับ มาสังเคราะห์ มา conclude มาสรุปความ เพื่อทำให้เกิดสารสนเทศ หรือทำให้มันมี meaning นะครับ จากข้อมูลดิบที่เราอาจจะอ่านว่า เอ๊ะ มีคนยืมหนังสือเล่มนี้ แล้วยังไงต่อนะ แต่ถ้าเราสามารถทำให้เรารู้ได้ว่า ช่วงนี้หนังสืออะไรถูกยืมเยอะบ้าง เดือนนี้หนังสือหมวดหมู่ไหน มีการยืมสูงสุด มันก็จะมี meaning มากขึ้น นี่คือความหมายของ Data Analytics ครับทำข้อมูลดิบให้เข้าใจ ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะอะไร Data เป็นส่วนที่เล็กที่สุดนะครับ ในห่วงโซ่ของเรื่องของการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ Data เป็นหน่วยที่เล็ก เพราะอะไร เพราะ Data คือการรวบรวมแฟกต์ข้อเท็จจริง หรือตัวเลข หรือคำต่างๆครับ มาประดิษฐ์ไปเป็นประโยคนะครับ เมื่อมีกระบวนการทางด้าน การวิเคราะห์ข้อมูลแล้วเนี่ยมันจะสามารถทำให้จากข้อมูลเล็กๆเนี่ยครับกลายไปเป็น information นะครับและเมื่อเป็น information เมื่อมีการทบทวนซ้ำๆไปเรื่อยๆ มันอาจจะกลายไปเป็น knowledge ไปเป็นความรู้ใหม่แบบหนึ่งเลยก็ได้ และจากข้อมูลทั้ง Data Information และ Knowledge เมื่อสังเคราะห์รวมกันแล้ว ในอนาคตมันก็จะกลายเป็น wisdom ไปด้วยนะครับ นั่นคือการทำ foresight หรือการหา insight ต่างๆ Data Life Cycle ครับ เรามาถึงขั้นตอนในการวิเคราะห์ข้อมูลแล้ว ถ้าเราพูดถึงขั้นตอนในการวิเคราะห์ข้อมูลแบบละเอียด จริงๆ แล้วเราต้องมีโมเดลค่อนข้างเยอะมากครับ และมีหลายตำรามากที่พูดถึงเรื่องนี้นะครับ ผมขอยกตัวอย่างมาเป็นตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ เรื่องของตัว CRISP DM นะครับ CRISP DM เนี่ยคือกระบวนการในการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ เพื่อทำเรื่องของ Data Mining หรือทำเหมืองข้อมูลนะครับ CRISP DM เนี่ยมีทั้งหมด 6 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนแรกสุดเนี่ยคือเราอย่างแรกครับ ยังไม่ต้องไปยุ่งกับ Data นะ เราต้องทำความเข้าใจ business ของเรา เราต้องทำความเข้าใจหน่วยงานของเราว่า ห้องสมุดเราทำอะไร สามารถทำอะไรได้บ้าง และมีlook like มีอะไรที่พอจะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเรานะครับ ถ้าเรามีข้อมูล อย่างที่2ครับ stage ที่2ของเรา เราต้องเริ่มดูครับว่าข้อมูลในห้องสมุดของเราเนี่ยมีอะไรอยู่ตรงไหน และเราต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลเหล่านั้นให้ชัดเจนเพียงพอ และเราสามารถจะรู้ได้ครับว่าอะไรคือข้อจำกัดของข้อมูลบ้างนะครับนำไปสู่ประเด็นที่ 3 ครับ พอเราทำความเข้าใจกับข้อมูลแล้วเนี่ยครับ สิ่งต่อมาคือเราต้องจัดเตรียมข้อมูลครับ จัดเตรียมอย่างไร มันก็จะมีกระบวนการในการทำ preparation ข้อมูลไหนที่หายไป ข้อมูลไหนที่ไม่สมบูรณ์ หรือเราต้องทำความสะอาดข้อมูลที่เรียกว่า cleaning data นะครับ process นี้ค่อนข้างเยอะมากๆครับ แล้วก็ต้องบอกว่ากินเวลามากกว่า 60%ของกระบวนการทั้งหมดนะครับ เมื่อมีข้อมูลที่ดีครับ มันจะทำให้เราวิเคราะห์ได้ดีนะครับ มีประโยคนึงที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็คือ garbage in garbage out หากเราเอาขยะเข้าไปครับ เราก็จะได้ขยะออกมา เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราได้ข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพเข้าไป สิ่งที่เราได้ออกมาก็คือข้อมูลที่ไม่มีคุณภาพเช่นเดียวกันครับ จากนั้นครับ เมื่อเราทำ preparation เสร็จ เราก็เข้าสู่กระบวนการที่ 4 ครับ คือการทำ data exploration การทำ data analytics นะครับ data exploration กับ data analytics อยู่ด้วยกันครับ คือการที่เราเอาข้อมูลมาทำ descriptive บ้างทำ diagnostic บ้าง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายต่อไปว่ามันมีขั้นตอนและมันมีโมเดลอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้ข้อมูลสรุปผลออกมาแล้วเนี่ยครับ เราต้องออกมา validate ว่ามันถูกต้องและมันเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่า ถ้ามันไม่จริงหรือเรารู้สึกว่ายังได้ข้อมูลไม่ครบ เราจะย้อน process กลับไปที่ข้อมูลที่ในระดับที่ 2 3 4 ต่อไปนะครับ ก็คือไปทำความเข้าใจใหม่ นะครับ ไป prepare ใหม่ ไป explore ใหม่นะครับ ถ้า validate แล้วรู้สึกว่าข้อมูลยังไม่เพียงพอ แต่ถ้าข้อมูลเพียงพอแล้วครับ สิ่งสุดท้ายที่ต้องทำก็คือการทำ Data Visualize เพื่อนำเสนอ สิ่งที่เราได้จาก การทำ Data ให้ผู้บริหารหรือให้หัวหน้าเราฟังครับว่าสิ่งที่เราได้คืออะไร และเราจะนำข้อมูลนี้ไปใช้ประโยชน์อย่างไร นี่คือ step ของคลิป DEM ครับ ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการ Data Analytics แต่วันนี้ผมอาจจะพูดลงลึกเฉพาะในส่วนของ Data Analytics ก่อนนะครับ มีคำกล่าวครับว่าถ้าคุณไม่สามารถวัดผลได้ คุณก็ไม่สามารถที่จะปรับปรุงหรือพัฒนาตัวเองได้เช่นเดียวกัน นั่นหมายความว่าอะไรครับ ถ้าคุณวัดผลไม่ได้ ประโยคแรกเลย แสดงว่าคุณต้องมีข้อมูลก่อนครับ เพราะถ้าเราไม่มี benchmark เราไม่มีข้อมูล เราก็ไม่รู้ครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้มันดีหรือยัง นะครับ เมื่อเรามีข้อมูลแล้วเราจะรู้ครับว่าเราจะต้องทำให้มันดีกว่านี้ได้อย่างไรนะครับ โอเคครับสำหรับเรื่องของ ข้อมูลการวิเคราะห์ข้อมูล ผมขอจำแนก ออกมาเป็น 3 ระดับแล้วกันนะครับ ระดับที่ 1 ผมเชื่อว่าเพื่อนๆทุกๆคน ทำกันอยู่แล้ว นั่นก็คือการทำ report ข้อมูลเอามาทำ report นี่คือระดับ พื้นฐานมากๆเลยนะครับ เช่นหัวหน้าถามคุณว่า ผู้ใช้ของห้องสมุดเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง คุณสามารถตอบได้ครับว่ามีคนเข้าเท่านี้เท่านี้เท่านี้คน หนังสือหมวดไหนถูกยืมเยอะบ้าง คุณก็สามารถตอบได้เช่นเดียวกันครับว่าหนังสือหมวดนี้ถูกยืมเยอะ หนังสือหมวดนี้ถูกยืมน้อย นั่นเป็นแค่การนำข้อมูลในอดีตนะครับ มาแค่ summarize มันมาสรุปความและก็รายงานผล เราทำแค่ระดับที่ 1 อยู่เลยนะครับ นี่คือ report ระดับที่ 2 และ 3 ยากขึ้นไปอยู่นี้กว่านี้อีกสักนิดหนึ่งนะครับ ระดับที่ 2 คือการหา insight จากข้อมูลครับ จากข้อมูลที่เราสรุปความมาทำไมมันถึงเกิดแบบนั้นล่ะ ถ้าเราสามารถตั้งคำถามจากข้อมูลเหล่านั้นได้ แล้วเราหาข้อเท็จจริงของมันได้ เราจะพบครับว่าที่ข้อมูลมัน report ออกมาแบบนี้ เพราะว่าแบบนี้ นั่นคือการหา insight ครับ นี่คือความยากขึ้นมาเป็นระดับที่ 2 และระดับสุดท้ายที่มันจะยากขึ้นไปอีกก็คือการทำ forecast หรือการพยากรณ์ ว่าถ้าข้อมูลมันเป็นแบบนี้ ปีหน้ามันจะเป็นแบบไหนนะครับ ผมยกตัวอย่าง ให้จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ เราเคยดูพยากรณ์อากาศใช่ไหมครับ พยากรณ์อากาศนะครับ เรารู้ได้ยังไงว่าวันพรุ่งนี้ฝนจะตกหรือไม่ตก มันก็มาจากข้อมูลในอดีตครับ ว่าความชื้นเป็นอย่างไรล่ะ อุณหภูมิเป็นอย่างไรล่ะ ลมเป็นยังไงล่ะ ถ้าเราสามารถเห็นได้ครับว่า อ๋อ วันนี้ลมเป็นแบบนี้ ความชื้นแบบนี้ อากาศแบบนี้ ฝนไม่ตก พรุ่งนี้ถ้ามีอากาศในรูปแบบเดียวกัน ฝนก็น่าจะไม่ตก นี่คือการทำ forecast ครับ ซึ่งจะต้องผ่านกระบวนการในการนำข้อมูลเนี่ยมาวิเคราะห์และสร้างโมเดลอีกค่อนข้างเยอะมาก นะครับ เพราะฉะนั้นความยากอย่างที่ผมบอกครับว่าการทำ Data Analytics ยากที่ระดับที่ 2 และ 3 ก็คือการหา Insight และ Forecast มัน ทีนี้ เรามาดู Data Analytics Maturity กันนะครับ Data Analytics Maturity เนี่ย Gartner ครับได้แบ่งเลเวลของการวิเคราะห์ข้อมูลออกมาทั้งหมด 4 อย่างด้วยกันใหญ่ๆนะครับ 4 อย่างเนี่ยคือ 4 ระดับเลยนะครับ ไล่จากง่ายไปยากนะครับ อย่างแรกสุดเลยนะครับ นั่นคือการทำ Descriptive Analytics Descriptive Analytics คืออะไร มันคือการวิเคราะห์ข้อมูลพื้นฐานครับ มันคือการเอาข้อมูลในเชิง stat เนี่ย มากลุ่มครับกับข้อมูลที่เรามีว่า ข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ ข้อมูลไหนมีค่า min max หรือ average ค่าเฉลี่ยเป็นเท่าไหร่ แล้วก็สร้างออกมาเป็นกราฟครับ ข้อมูลของห้องสมุดที่อยู่ในลักษณะแบบนี้มีค่อนข้างเยอะมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เดือนนี้มีคนเข้าห้องสมุดมากน้อยแค่ไหนนะครับ มีจำนวนเท่าไหร่เราถามจำนวนก่อนเลย เราก็แค่เอาทุกวันมาบวกกันใช่ไหมครับ เราก็จะรู้แล้วครับว่าเดือนนี้มีคนเข้ากี่คน นี่คือการทำ summation บวกกันไปเรื่อยๆ แล้วเดือนนี้ล่ะ เฉลี่ยเนี่ยวันหนึ่งมีคนเข้ากี่คน เช่นเดียวกันครับ เราก็เอาจำนวนคนที่เข้าต่อวันมาบวกแล้วก็หาค่าเฉลี่ย เห็นไหมครับ นี่ก็คือการทำ descriptive แบบง่ายๆ หนังสือเล่มไหนถูกยืมเยอะที่สุดในห้องสมุด เราก็รู้ครับ ก็ดูจากข้อมูลการยืมคืน นั่นเองว่าข้อมูลที่มีการยืมเยอะๆเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ หมวด 400 หรือเปล่า หมวดภาษาหรือเปล่า หรือหมวด 500 วิทยาศาสตร์นะ หรือหมวด 000 หมวดทั่วไปนะ หมวดไหนถูกยืมเยอะกว่ากัน เราก็รู้แล้วครับ ลงลึกไปกว่านั้นอีก หนังสือเล่มไหนถูกยืมเยอะที่สุด เราก็สามารถดูได้ครับ หาค่าแม็กของมันใช่ไหมครับ ผู้ใช้คนไหนยืมเยอะยืมน้อย เราก็รู้ครับ นี่คือข้อมูลในเชิง descriptive ทั้งหมดเลยนะครับ เป็นการ วิเคราะห์ข้อมูลขั้นพื้นฐาน และผมเชื่อว่าปัจจุบันนี้ห้องสมุดหลาย ๆ แห่ง ก็ ทำเรื่องของ descriptive กันอยู่แล้วนะครับ ระดับที่ 2 ครับ จาก descriptive ไป diagnostic analytics บ้าง Diagnostic Analytics เป็นยังไง มันคือการวิเคราะห์ที่ซับซ้อนมากขึ้นครับ เพื่อที่จะหาครับว่า เอ๊ะ ข้อมูลในเชิง descriptive เนี่ยทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้ล่ะนะครับ ผมมักจะชอบใช้คำว่าเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เป็นการหาความสัมพันธ์นะครับ เช่น ถ้าเราดูว่าข้อมูลการยืมคืน มันอาจจะดูข้อมูลด้านเดียวมากเกินไปใช่ไหมครับ ว่าหมวดไหนเยอะหมวดไหนน้อย แต่เราลองเอาแกนมาเพิ่มเติม เอามิติของข้อมูลเข้ามาใส่เพิ่มเติมว่า แล้วผู้ชายอ่ะยืมอะไรเยอะ ผู้หญิงยืมอะไรเยอะ เอาละครับ คราวนี้เราก็เริ่มใส่ตัวแปรเข้าไปมากขึ้นใช่ไหมครับ ผู้ชายเด็กกับผู้ชายที่เป็นผู้ใหญ่ ยืมเหมือนกันไหมลักษณะก็จะเริ่มหาความสัมพันธ์ของข้อมูลลึกขึ้น ลึกขึ้น ลึกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างนักเรียนกับอาจารย์อ่านแบบเดียวกันไหมนะครับ อาจารย์สอนภาษาไทย ยืมหนังสือภาษาไทยไปอ่านไหม หรือไปยืมหนังสือวิทยาศาสตร์อ่านนะครับ เราสามารถหาข้อมูลที่มันลึกขึ้นกว่า descriptive ได้นะครับ นี่คือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งละเป็น diagnostic แต่ข้อมูลระดับที่ 1 กับ 2 นะครับ ทั้ง descriptive และ diagnostic ผมมักจะชอบพูดว่าข้อมูลในกลุ่มนี้มันก็ just แค่การทำ report เนอะมันยังไม่ได้เป็นการหา insight ครับ หากเราต้องการหา insight เราจะขึ้นไปสู่เลเวลที่ 3 และ 4 แล้วครับ Insight ในเลเวลที่ 3 เนี่ยคือการทำ predictive แล้ว การวิเคราะห์ข้อมูลว่าและทำนายออกมาครับว่าเทรนด์ของมันจะประมาณไหนอย่างไรนะครับ predictive analytics ก็คือการวิเคราะห์ที่เป็นในลักษณะของการพยากรณ์ละ มีการทำนายข้อมูลละ มีการหาแนวโน้มที่สำคัญละนะครับ step นี้เนี่ยมันจะกินไปตั้งแต่การหา Insight ไปจนถึงการทำ forecast เลยนะครับว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร ตัวอย่างที่สำคัญครับ ยกตัวอย่างในช่วงสถานการณ์โควิด ที่ห้องสมุดหลาย ๆ แห่งนะครับ ไม่สามารถให้ผู้ใช้บริการเข้าไปในห้องสมุดได้ แน่นอนครับว่าข้อมูลนี้เนี่ยเราก็อาจจะตอบได้ง่าย ๆ เลยว่า ในเมื่อผู้ใช้เข้าห้องสมุดไม่ได้ ปริมาณการยืมคืนหนังสือต้องไม่มีใช่ไหมครับ แต่ปริมาณการยืมออนไลน์มันสูงขึ้น อันนี้คือเราก็สามารถหา predictive ได้นะครับว่าเป็นเพราะแบบนี้มันถึงเป็นแบบนี้นะครับ หรืออย่างที่ผมอธิบายในช่วงแรกครับว่าในช่วง 10 ถึง 20 ปีที่ผ่านมามีการค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ Data Science Big Data หรือ Data Analytics ผมก็สามารถบอกต่อไปอีกได้ว่า ปีหน้าก็ยังมีการค้นหาในลักษณะนี้เช่นเดียวกัน หรือมันอาจจะทวีความรุนแรงมากขึ้น ก็ขึ้นอยู่กับเทรนด์หรืออะไรต่างๆด้วยนะครับ ปัจจัยแวดล้อม ไปจนถึงเลเวลสุดท้ายครับ เลเวลที่ 4 prescriptive มันเป็นการวิเคราะห์ที่ลึกกว่า predictive อีกครับ คือการหาว่าทำไมล่ะ มันถึงมีแนวโน้มแบบนั้น พยายามทำความเข้าใจกับข้อมูลให้ได้มากที่สุดครับ ยกตัวอย่าง ถ้าผมจำเป็นจะต้องไปเปิดห้องสมุดเพิ่มเติม ที่สาขาใหม่ การเลือกพื้นที่ของผม ก็จำเป็นที่ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนเยอะขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลในเชิงประชากรศาสตร์ใช่ไหมครับว่าพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยมีคนอยู่มากน้อยแค่ไหน ถ้าผมเปิดไปแล้วเนี่ยจะมีคนมายืมไหม ถ้าผมเปิดไปแล้วจะมีคนมาสมัครสมาชิกไหม หรือการซื้อหนังสือประเภทนี้เข้ามา จะมีคนยืมมากน้อยแค่ไหนอย่างไร นี่คือการทำ prescriptive ครับ ผู้บริหารหลายคนสนใจเรื่องของ prescriptive เพราะมันมีผลต่อการตัดสินใจอีกหลาย ๆ เรื่อง ยกตัวอย่างครับ หากเราให้เงินห้องสมุด หรือให้งบประมาณห้องสมุด เพื่อจัดซื้อทรัพยากร ห้องสมุดควรจะซื้อทรัพยากรประเภทไหนมากน้อยแค่ไหนอย่างไร หมวดหมู่เกี่ยวข้องไหม หรือสื่อออนไลน์ สื่อออฟไลน์ เกี่ยวข้องไหมนะครับ ต้องอาศัยข้อมูลจำนวนมากครับ เพื่อหาข้อมูลในส่วนนี้ นี่คือ prescriptive analytics ซึ่งคือขั้นสุดของการทำ Data Analytics แต่ทั้งหมดทั้งปวงครับ การทำ Data Analytics เหมือนที่ผมบอก garbage in ก็คือ garbage out หากเราต้องทำความเข้าใจกับข้อมูลนะครับ ย้อนกลับไปที่คลิป DM ครับ เราเข้าใจกระบวนการในการจัดเก็บข้อมูลของเรามากน้อยเพียงใดนะครับ ยกตัวอย่าง ผู้บริหารของเราอยากทราบครับว่ามีผู้ใช้บริการจำนวนเท่าไหร่ในเดือนนี้ ปัจจุบันครับห้องสมุดก็จัดเก็บแบบง่ายๆครับ วันนี้มีคนเข้า 40 คน วันพรุ่งนี้ 50 คน วันต่อไป 30 คน เขาก็บวกไปเรื่อยๆครับ แต่ถ้าโจทย์มันเปลี่ยนล่ะครับ ถ้าโจทย์เปลี่ยนเป็นว่าผู้ใช้ที่เข้ามาในห้องสมุดเนี่ยคือผู้ใช้กลุ่มใด เอาละครับ ข้อมูลไม่มี ใช่ไหมครับ ข้อมูลไม่มีแล้วเราต้องทำยังไง อย่างแรกสุดเลยครับ เราไม่สามารถจะเอาข้อมูลที่เราเคยเก็บมาแปลงให้เป็นข้อมูลแบบที่ผู้บริหารต้องการได้ เราไม่สามารถแยกได้ครับว่าผู้ชายหรือผู้หญิง นักเรียนหรือคุณครู วัยรุ่นหรือผู้ใหญ่ เราไม่สามารถรู้ได้เลย ถ้าเราไม่มี Input หรือเราไม่ได้คิดวิเคราะห์ไว้ตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นกระบวนการเรื่องของ Data Analytics เนี่ยมันมีปัจจัยหลายเรื่องมากๆนะครับ ส่วนแรกสุดเหมือนจะเป็นส่วนที่ง่ายก็คือการทำ Data Collection การรวบรวมข้อมูล ทุกคนบอกว่าฉันรวบรวมได้ครับ แต่ อย่างที่บอกครับ รวบรวมแล้วสามารถใช้ประโยชน์ได้มากน้อยแค่ไหน อันนี้นี่คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับ การวางแผนที่ดี การตั้งสมมุติฐานที่ดี การตั้งโจทย์ที่ดี จะทำให้เราเก็บรวบรวมข้อมูลได้ Data คือสินทรัพย์ครับ แต่ ความเข้าใจผิดของหลาย ๆ คนครับ มักจะบอกว่าการมีข้อมูลยิ่งเยอะยิ่งดี การมีข้อมูล ยิ่งเยอะยิ่งดี ไม่จริงนะครับ ข้อมูลที่เยอะแต่เราวิเคราะห์ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ดี นะครับ และข้อมูลมันมีอายุของมันครับ หากบรรณารักษ์เก็บแค่จำนวนเดินเข้าเดินออก แล้วไม่ได้แยกกลุ่ม แล้วเราไปถามว่า มีคนเข้ามาในห้องสมุดคือกลุ่มใด เราก็ตอบไม่ได้ครับ เราก็ได้แค่ในเชิงปริมาณเท่านั้น แต่เราไม่สามารถ declare ตัวเลขหรือ declare กลุ่มได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น Data Analytics มีอีกหลายเรื่องที่เราต้องคิด ทบทวนครับ 6 ขั้นตอนของคลิป DM ครับ เข้าใจบริบทของหน่วยงาน เข้าใจการออกแบบ Data ทำ Pre-processing Data คือการจัดเตรียม Data การทำ Data Exploration และ Data Analytics จากนั้นทำ Validate ครับว่าใช้ได้ไหม จากนั้นถึงไปนำเสนอก็คือการทำ Data Visualization และนี่ครับคือประเด็นที่ 2 ของเราเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูล อาจจะเป็นเรื่องที่หลาย ๆ คนคิดไม่ถึง และคิดว่าง่ายแต่จริง ๆ มันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดมันมีหลายขั้นตอน นะครับ เดี๋ยวในประเด็นที่ 3 นะครับ เราจะมาดูกันว่ากรณีศึกษาและตัวอย่างที่ผมเคยทำเกี่ยวกับเรื่องการวิเคราะห์ข้อมูลเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวติดตามในตอนหน้าครับ